บทที่ สามพันหกร้อยห้าสิบสอง เมื่อเห็นฉากนี้หยางเฉินก็ตกตะลึง เดิมทีหลังจากที่จี้หยกนี้ช่วยชีวิตหลิวอยู่เยี่ยนไว้ มันก็สูญเสียความแวววาว สีเขียวมรกตดั้งเดิมไป และแทบจะใสราวกับคริสตัล หยางเฉินคิดว่าความผิดเกี่ยวกับจี้หยกชิ้นนี้สิ้นสุดลงแล้ว หลังจากถูกวางไว้ในเตาเผาศักดิ์สิทธิ์เก้ามังกรแล้ว มันจะต้องเป็นอันแรกที่ได้รับการกลั่นอย่างแน่นอน เนื่องจากร่างกายของหลิวอยู่เยี่ยนได้รับการปกป้องด้วยพลังชี่ที่เขาปล่อยออกมาหยางเฉิน จึงไม่มีพลังชี่เพียงพอที่จะปกป้องจี้หยกได้ ผลที่ได้คือจี้หยกนั้นไม่ได้รับการขัดเกลาให้ดีขึ้นเลย แต่กลับมีฉากที่แปลกประหลาดและมหัศจรรย์เกิดขึ้นแทน แสงสีเขียวที่เปล่งออกมาจากจี้หยกได้กลายร่างเป็นสัตว์ในตำนานที่มีลวดลายคล้ายกับนกฟีนิกซ์ หยางเฉินตอบสนองทันทีรูปแบบที่แปลกตานี้ ครึ่งหลังของรูปแบบนี้ตรงกับรูปแบบบนจี้หยกชิ้นนี้พอดี เนื่องจากจี้หยกชิ้นนี้เป็นหนึ่งในจี้หยกคู่หนึ่ง และอีกครึ่งหนึ่งไม่พบหยางเฉินจึงไม่สามารถระบุได้ว่าลวดลายของสัตว์ในตำนานที่เกิดจากการนำจี้หยกสองชิ้นมาวางรวมกันจะมีลักษณะอย่างไร แต่ในขณะนี้หยางเฉินก็เห็นมันทันที แน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่จี้หยกธรรมดาธรรมดานี่เกินความคาดหมายของฉันไปมาก หยางเฉินตกใจมาก จนเกือบจะสูญเสียสมาธิไป ฉากนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยจินตนาการมาก่อน ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเขาต้องช่วยหลิวอยู่เยี่ยนต่อไป ในเวลานี้หยางเฉินก็คงตกตะลึงอย่างมากไปแล้ว ก่อนที่หยางเฉินจะคิดอะไรต่อไป สัตว์ตำนานสีเขียวที่เหมือนนกฟีนิกซ์ก็บินวนรอบร่างของหลิวอยู่เยี่ยนโดยตรง เมื่อหยางเฉินถูกจองจำอยู่ในเตาหลอมศักดิ์สิทธิ์เก้ามังกร เขาก็ถูกล้อมรอบไปด้วยมังกรที่แปลงร่างมาจากแสงสีทอง หลังจากนั้นครู่หนึ่ง ขณะที่มือของหยางเฉินเปลี่ยนและหมุนเวียนพลังงานของเขาอยู่เรื่อยๆแสงสีทองก็พุ่งตรงขึ้นไปบนท้องฟ้า ในขณะนี้ลานบ้านก็ถูกล้อมรอบไปด้วยผู้คนจากหุบเขายาสวรรค์แล้ว คนเหล่านี้รีบเข้ามาตามคำเรียกของแม่ของเอ๋อจู้ แม้ว่าคนเหล่านี้จะหวาดกลัววิธีการของหยางเฉินมาก แต่เพื่อที่จะใช้ชีวิตที่ดีกับคุณชายหมา พวกเขาก็ยังคงมาที่นี่อีกครั้ง เพราะพวกเขาได้ยินจากแม่ของเอ๋อจู้ว่าหยางเฉินกำลังยุ่งอยู่กับการช่วยหลิวอยู่เยี่ยน และไม่มีเวลาที่จะสนใจพวกเขา โดยปกติแล้วผู้คนในหุบเขายาไม่กล้าที่จะออกมาข้างนอกในเวลากลางคืน แต่ตอนนี้พวกเขายังต่อสู้เพื่อคำสัญญาที่คุณชายหมาให้ไว้ และรีบวิ่งมาพร้อมคบเพลิงขนาดใหญ่ในมือ หลังจากมาถึงที่นี่พวกเขาก็พบว่าหยางเฉินอยู่ในกระท่อม และไม่มีเวลาที่จะสนใจพวกเขา ซึ่งทำให้พวกเขากล้าขึ้นชั่วขณะ อย่างไรก็ตามเนื่องจากอุณหภูมิในลานบ้านสูงมาก พวกเขาจึงไม่สามารถรีบเข้าไปในลานบ้านเพื่อช่วยเหลือคุณชายไปหมาได้ คนจำนวนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือตายอย่างไร เปียกร่างกายของตัวเองด้วยน้ำและพยายามฝ่าเข้าไป อย่างไรก็ตามพวกเขาถูกไฟไหม้อย่างรุนแรงทันทีที่ไปถึงประตู พวกเขาถอยหนีไป พร้อมกรีดร้องไม่กล้าทำอะไรโดยหุนหันพลันแล่น แม้แต่บาดแผลของอาจารย์หม่าที่เกิดจากการทรมานตลอดทั้งวันก็ยังถูกความร้อนแผ่เผา และเลือดของเขาก็เริ่มแห้งเหือด เขาล้มตัวลงกับพื้นและสั่น แต่เขาไม่สามารถตายได้ แม้ว่าเขาจะต้องการก็ตาม เขาสามารถเปล่งเสียงอ้อนวอนอันอ่อนแอออกมาได้เท่านั้น ได้โปรดมาฆ่าฉันเถอะ ฉันไม่ต้องการให้คุณช่วยฉัน ฉันแค่อยากตายเท่านั้น ได้โปรดฆ่าฉันเร็วๆนี้ ทุกคนต่างหวาดกลัวคลื่นความร้อนที่แผ่ปกคลุมในลานบ้าน และไม่กล้าที่จะทำให้ความปรารถนาของอาจารย์หม่าเป็นจริง คนเหล่านี้จึงได้แต่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นและพูดคุยกันด้วยความตกใจ เกิดอะไรขึ้น ทำไมมันร้อนจัง เขาทำอะไรอยู่ในห้อง เขาไม่ใช่คนธรรมดาจริงๆ มีแต่เทพหรือจอมมารเท่านั้นที่ทำแบบนี้ได้ แม้แต่บ้านก็สั่นพื้นดินใต้เท้าก็สั่นมันน่ากลัวมาก บทที่ สามพันหกร้อยห้าสิบสาม ผู้คนในหุบเขายาสวรรค์ไม่เคยเห็นฉากที่แปลกประหลาดเช่นนี้มาก่อน อย่างไรก็ตามนับตั้งแต่หยางเฉินปรากฏตัวการกระทำของเขาก็ได้ทำให้ความรู้ความเข้าใจของคนเหล่านี้ได้รับการฟื้นคืนมาครั้งแล้วครั้งเล่า ในชั่วขณะหนึ่งในใจของผู้คนเหล่านี้หยางเฉินเป็นทั้งเทพเจ้าและปีศาจไปพร้อมๆกัน แม้แต่หลิวหยูหางเองก็รู้สึกหวาดกลัวในขณะนี้ เขาไม่เคยเห็นฉากเช่นนี้มาก่อน และเริ่มกังวลว่าบ้านฟางทรุดโทรมของเขาจะพังทลายลงมา ขณะที่ทุกคนกำลังดูอยู่ พวกเขาก็พบทันทีว่ามีแสงสีทอง ปรากฏจากหลังคากระท่อมมุงจากและพุ่งตรงขึ้นไปบนท้องฟ้า โอ้พระเจ้านั่นอะไรน่ะ เปลวไฟกำลังพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าหรือไง มีคนอุทานขึ้นทันที สายตาของทุกคนต่างจ้องมองอย่างไม่รู้ตัวเมื่อเห็นแสงสีทองปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน และพวกเขาทั้งหมดก็เงยหน้าขึ้น เพราะแสงสีทองวาบเร็วมากทำให้ผู้คนจำนวนหนึ่งเริ่มสงสัยว่าดวงตาของพวกเขามีอะไรผิดปกติหรือไม่ บูม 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 ก่อนที่ทุกคนจะได้คิดก็มีเสียงฟ้าร้องที่ดังสนั่นขึ้นจากท้องฟ้ายามค่ำคืน สายฟ้าแลบพุ่งข้ามท้องฟ้าและพุ่งลงมาตรงๆ ในป่าทึบของหุบเขายาสวรรค์มีหลายสถานที่ที่ถูกฟ้าผ่าทันที และไฟก็ปะทุขึ้นทันที อย่างไรก็ตามไฟนั้นอยู่ในป่าทึบและไม่มีใครกล้าที่จะมองหา สายฟ้าผ่าลงมาอย่างต่อเนื่อง ทุกครั้งที่มีฟ้าร้องทุกคนจะตัวสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ราวกับว่าฟ้าร้องและฟ้าผ่าเป็นหมายจับจากนรก ใบหน้าของทุกคนซีดเผือดและดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความกลัว พวกเขาเคยประสบกับสภาพอากาศพายุฝนฟ้าคะนอง แบบนี้มาระยะหนึ่งแล้ว และมันกินเวลาติดต่อกันหลายวัน ทำให้พวกเขาออกไปข้างนอกไม่ได้ และเกือบจะอดอาหารตายอยู่ที่บ้าน แต่จู่ๆไม่นาน หลังจากนั้นฟ้าร้องฟ้าผ่าอันน่าสะพรึงกลัวก็กลับมาอีกครั้ง สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือครั้งสุดท้ายที่สภาพอากาศแย่และแปลกขนาดนี้ เป็นเพราะหยางเฉินกำลังฝ่าฟันภัยพิบัติสวรรค์ ครั้งนี้ฟ้าร้องฟ้าผ่าก็ปรากฏขึ้น เพราะวิธีของหยางเฉิน และครั้งนี้มันก็เพื่อช่วยชีวิตคน
ในชั่วขณะหนึ่งผู้คนเหล่านี้เริ่มรู้สึกเสียใจที่มาที่นี่ โดยกังวลว่าฟ้าจะผ่าลงมาโดยไม่ได้ตั้งใจ
เดิมทีพวกเขาอยากมาที่นี่ก็เพื่อช่วยเหลือคุณชายหมาและใช้ชีวิตที่ดี แต่แทนที่จะได้ใช้ชีวิตที่ดีเขากลับต้องมาเสียชีวิตไปก่อน สวรรค์กำลังพยายามทำลายหุบเขายาสวรรค์ของเราอยู่หรือเปล่า ทำไมสภาพอากาศเลวร้ายแบบนี้ถึงเกิดขึ้นอีก มันเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในรอบพันปี แต่กลับเกิดขึ้นอีกเป็นครั้งที่สอง ไอ้หยาไม่นะ ดูเหมือนสายฟ้าจะเข้ามาใกล้ด้านนี้มากขึ้นเรื่อยๆ มันจะฆ่าพวกเราทุกคนจริงๆเหรอ แม่ของเอ๋อจู้มันเป็นความผิดของคุณทั้งหมด คุณยืนกรานที่จะรวบรวมทุกคนมาที่นี่ คุณมีเจตนาอะไรคุณอยากฆ่าพวกเราทั้งหมดงั้นเหรอ
เมื่อทุกคนเห็นสภาพอากาศที่เลวร้าย ต่างเกิดความตื่นตระหนกอย่างมาก พวกเขาจ้องมองมารดาของเอ๋อจู้ด้วยสายตาตำหนิ และบางคนถึงกับยกมือขึ้นและสาปแช่ง
แม่ของเอ๋อจู้ก็ดูเสียใจเช่นกันในเวลานี้ เดิมทีเธอต้องการช่วยคุณชายหมา และนำทุกคนไปสู่ชีวิตที่ดี แต่ใครจะรู้ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น ในขณะที่บางคนต้องการจะออกไปจากที่นี่ พวกเขาก็พบว่าไม่มีทางออกไปได้แล้ว เพราะสายฟ้าฟาดลงมาเป็นวงกลม โดยมีบ้านของหลิวอยู่เยี่ยนเป็นศูนย์กลาง และฟาดลงมาที่พื้นดิน จะหนีไปทางด้านไหนก็คงจะโดนผ่า นอกจากนี้ระยะของฟ้าผ่าก็กระชับพื้นที่เข้ามาอย่างรวดเร็ว และคาดว่าน่าจะมาถึงเร็วๆนี้ ขณะนี้พวกเขากำลังอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก พวกเขาอยากจะรีบวิ่งเข้าไปในกระท่อมของหลิวอยู่เยี่ยนเพื่อซ่อนตัว แต่อุณหภูมิในลานบ้านร้อนราวกับเตาเผา และพวกเขาไม่สามารถวิ่งเข้าไปได้เลย แล้วก็ไม่มีทางหนีออกไปได้เช่นกัน ทุกคนอยู่ในความสิ้นหวังอย่างยิ่ง พวกเขาเฝ้าดูฟ้าผ่าลงมาอย่างรวดเร็ว และใกล้เข้ามาเรื่อยๆในที่สุดก็ตกลงมาห่างจากพวกเขาเพียงไม่กี่เมตร ทันใดนั้น พวกเขาก็ตกตะลึงอย่างสิ้นเชิง บทที่ สามพันหกร้อยห้าสิบสี่ เกษตรกรสมุนไพรในหุบเขายาสวรรค์ มองเห็นฟ้าร้องและฟ้าแลบกำลังใกล้เข้ามา พวกเขารู้ดีว่าเมื่อฟ้าผ่าอีกครั้ง มันจะฟาดหัวกระบาลของพวกเขาอย่างแน่นอน จู่ๆเกษตรกรผู้ปลูกสมุนไพรก็รวมตัวกันแน่นขนาด เนื่องจากพวกเขาอาจตายได้ หากอยู่ภายรอบนอก จะต้องอยู่ตรงกลางเท่านั้น แม้ว่าจะมีความหวังเพียงริบหรี่ พวกเขาก็ยังคงอยากต่อสู้เพื่อมัน ทุกคนกำลังพยายามอย่างหนักที่จะแทรกตัวเข้าไปอยู่ในตำแหน่งตรงกลาง และไม่มีใครอยากอยู่ชั้นนอกสุด ผลก็คือเมื่อผู้คนพยายามจะเบียดตัวเข้าไปอยู่ในตำแหน่งตรงกลาง ก็มีผู้คนถูกบังคับให้ออกไปรอบนอกด้วยความชุลมุน เมื่อเผชิญหน้ากับความตายความเห็นแก่ตัวของทุกคนก็ถูกเปิดเผย
ด้วยเหตุนี้เกษตรกรผู้ปลูกสมุนไพรจึงเริ่มต่อยกันเอง
บึม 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 ในขณะนั้นฟ้าร้องและฟ้าผ่าอย่างรุนแรงก็ระเบิดขึ้นในท้องฟ้า แสงสายฟ้าที่พร่างพรายส่องสว่างไปทั่วท้องฟ้ายามค่ำคืนอันมืดมิด เมื่อเห็นสายฟ้าฟาดลงมาอย่างรุนแรง ขนทุกเส้นบนร่างของทุกคนที่อยู่ที่นั่นก็ลุกตั้งขึ้น พวกเขาดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงความตาย และใบหน้าของพวกเขาก็ซีดลงอย่างมาก อย่างไรก็ตามทุกคนต่างประหลาดใจที่คราวนี้สายฟ้าไม่ได้ฟาดลงมาตามรูปแบบที่จะเป็นก่อนหน้านี้ แต่กลับฟาดลงไปที่กระท่อมมุงจากทรุดโทรมของบ้านหลิวอยู่เยี่ยนอย่างต่อเนื่อง ทุกคนหายใจไม่ออกทั้งรู้สึกดีใจที่รอดชีวิตจากภัยพิบัติมาได้ เพราะพวกเขาทุกคนรู้ว่าในกระท่อมนั้นมีแค่หยางเฉินและหลิวอยู่เยี่ยนเท่านั้น การตายของทั้งสองคนนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเขาเลย ตราบใดที่พวกเขาสามารถอยู่รอดได้ มันก็คงดี ฟ้าร้องฟ้าผ่าลงมายังกระท่อมมุงจากโดยตรง และแสงที่แยงตาบังคับให้พวกเขาต้องหลับตาลง เมื่อพวกเขาลืมตาขึ้น พวกเขาก็พบว่ากระท่อมฟางถูกแบ่งออกเป็นชิ้นๆ และมีประกายไฟกระจายไปทั่วพื้นดิน ไม่ปรากฏร่องรอยของกระท่อมหลงเหลืออยู่เลย สิ่งที่แสดงอยู่ตรงหน้าทุกคนคือ หยางเฉิน และเตาหลอมศักดิ์สิทธิ์เก้ามังกรขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าหยางเฉิน เมื่อเห็นฉากดังกล่าวทุกคนก็ตกตะลึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลิวหยูหางเขาตกตะลึงเพราะว่าเมื่อเขาอยู่ในกระท่อมฟางก่อนหน้านี้ เขาไม่เห็นเตาอะไรที่ใหญ่ขนาดนี้ มีเพียงหยางเฉินและหลิวหยูเยี่ยนเท่านั้น เตาปรุงยาขนาดใหญ่ขนาดนี้ถึงแม้ว่าหยางเฉินจะแบกมันมาในภายหลังก็ตาม ในทางตรรกะแล้ว พวกเขาก็ควรจะสามารถมองเห็นมันได้บ้างไม่ใช่เหรอ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ แม้เตาเผาขนาดใหญ่จะทำด้วยพลาสติกก็ตาม แต่คนเพียงคนเดียวก็ไม่สามารถเคลื่อนย้ายมันได้ใช่ไหม แต่ตอนนี้เมื่อมองดูความจริงที่ว่ามีหลุมขนาดใหญ่ยุบลงไปในพื้นดินแล้ว ซึ่งแทบจะป้องกันไม่ให้บ้านฟางถูกรื้อถอนก่อนกำหนด ก็เพียงพอที่จะแสดงให้เห็นถึงน้ำหนักของเตาเผานี้ว่าหนักเพียงใด แต่เตาเผาที่ใหญ่และหนักเช่นนี้ ดูเหมือนจะปรากฏขึ้นที่นี่จากอากาศบางๆ หลิวหยูหางไม่อาจเชื่อสายตาของตัวเองได้ และรู้สึกเหมือนว่าทั้งหมดเป็นเพียงความฝัน เมื่ออยู่หน้าเตาหลอมศักดิ์สิทธิ์เก้ามังกร หยางเฉิน ซึ่งกำลังยุ่งอยู่กับการกลั่นหลิวอยู่เยี่ยน ก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเขาไม่คาดคิดว่าสายฟ้าที่เขาดึงดูดมาจะน่ากลัวขนาดนี้ และทำลายม่านกำแพงที่เขาสร้างขึ้นมาโดยตรง เดิมทีภายใต้การปราบปรามทักษะลับของหยางเฉิน ปริมาตรของเตาเผาศักดิ์สิทธิ์เก้ามังกรถูกบีบอัดมาก แต่ตอนนี้เมื่อกระท่อมฟางและสิ่งกีดขวางถูกทำลายลงโดยสายฟ้า เตาเผาศักดิ์สิทธิ์เก้ามังกรจึงฟื้นคืนน้ำหนักเดิมขึ้นมาทันที ทุกคนไม่สามารถช่วยอะไรได้นอกจากมองขึ้นไปและดูเตาเผาศักดิ์สิทธิ์เก้ามังกร ซึ่งเดิมมีขนาดเท่ากระท่อมฟางกลับมีขนาดใหญ่ขึ้นไปอีก อย่างไรก็ตามไม่มีใครสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน เมื่อเตาเผาศักดิ์สิทธิ์เก้ามังกรขยายใหญ่ขึ้น ราวกับว่ามันเกิดขึ้นในทันที ในขณะนี้เมื่อทุกคนมองดูหยางเฉิน พวกเขาก็มั่นใจมากขึ้นในใจว่าหยางเฉินเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ปีศาจตัวใหญ่ และวิธีการของเขานั้นช่างแปลกประหลาดเกินไป ในขณะนั้นเอง หลิวหยูหางก็คิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นซีดเซียว และเขาไม่สามารถหยุดสั่นและพูดว่าพาพาพี่สาวของฉันอยู่ไหน